ถ้าคุณส่งคลิปส่งการบ้านลงกลุ่มนะครับ มาดูครับผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงครับ นี่ก็คือเคสคุณเป้นะครับ เคสคุณเป้ก็คือฝึกกันก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ ก็กลางเดือนนี้แหละครับ จะครบ 3 เดือนพอดีนะครับ ก็หุ่นก่อนที่จะมาฝึกนะครับ ก็จะเป็น skinny fat นะครับ มีพุงหมาน้อยนะครับ ก็คือฝึกกันเข้าโปรแกรมฝึกกัน 3 เดือนนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับทำไมนะครับผมถึงไม่เทรนส่วนตัวกับคุณเป้นะครับ เพราะผมจะทำให้เป็นเคสตัวอย่างว่า ถ้าคุณนะครับส่งการบ้านลงกลุ่มนะครับ ตามที่แอดมินเขาให้การบ้านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าฝึก แล้วก็เรื่องอาหารโภชนาการนะครับ นี่ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเทรนส่วนตัวกับผมนะครับ แค่คุณส่งการบ้านลงกลุ่ม คุณก็ถึงเป้าหมาย คุณก็มีรูปร่างที่ดีได้นะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณกลางเดือนนะครับ จะเปิดเทรนนะครับ เดี๋ยวรอก็คือแอดมินเข้ามาแจ้งอีกทีนะครับ นี่ครับ คุณไม่จำเป็นต้องเทรนกับผมนะครับ ก็เคสหลาย ๆ เคสนะครับ จะเทรนกับผมแบบส่วนตัวส่งคลิปวิดีโอครับทางแชทนะครับ แต่เคสนี้ก็คือสำหรับคุณเป้นะครับ ก็คือทำให้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวผู้นำเราจะน้อย ผู้นำเราจะไปก็คือสมาชิกในกลุ่มจะเยอะขึ้นนะครับ เราจะเทรนกันไม่ทันนะครับ เราก็เลยต้องเอาคุณเป้เป็นต้นแบบนะครับ ว่าถ้าคุณส่งคลิปลงกลุ่มนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรูปร่างคุณก็จะเปลี่ยนนะครับ รอดูนะครับขอรุ่นต่อไปนะครับร้อยแรงครับ